ง มุ่งตามความฝัน ยิ่งใหญ่สยบฝันให้กลายเป็นผง เผชิญความจริง แหลมคมแห่งปัญหา ยิ้มแทนบาดแผล ไว้ว่ามันไม่ง่ายได้ดังฝัน เจอแล้วใจอย่าท้อรอมาทนอีกหน่อย
พี่น้อง ผู้รักชาติรักแผ่นดิน ที่ชุมนุมกันอยู่ทั่ว ทุกหัวระแหงในประเทศไทยและทั่วโลกที่เคารพรักทุกท่านผมขอกราบคารวะทุกท่านครับ เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ที่เราคนไทยผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งประเทศ จะได้ตัดสินใจร่วมกัน ว่าเราจะเดินหน้าประเทศไทย ไปด้วยกันอย่างไร ขณะนี้ ยังไม่มีทีท่าใดๆว่ารัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะรู้สึกผิด จะรู้สึกสำนึกได้ ว่าคนไทยทุกหมู่เหล่าทุกสาขาอาชีพ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดให้คนโกงคนฆ่าคนเผาไม่มีใครเอากฎหมายนี้ทั้งประเทศ แทนที่รัฐบาล จะรู้สำนึก จะรู้เคารพ ในเสียงของมหาชน แต่รัฐบาลนี้ กลับได้กระทำการที่เป็นการท้าทาย ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ โดยการสั่งการให้ข้าราชการ ทั้งฝ่ายปกครองทั้งฝ่ายตำรวจ ออกไปรณรงค์ ขึ้นป้าย สนับสนุนกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดให้คนโกงคนฆ่าคนเผา ติดทั่วไปหมดทั้งประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ เท่านั้นไม่พอ รัฐบาลยังเหิมเกริม สนับสนุน ให้คนอันธพาลรวมตัวกันเพื่อข่มขู่คนไทยเหมือนกับที่ทำกับคนไทยเมื่อปีห้าสาม ที่ผมถือติดมือขึ้นมาวันนี้ เป็นคำต่อคำที่ถอดคำพูด ของคุณธิดาถาวรเศรษฐ์ ประธานนปช ที่ชุมนุมอยู่ ที่เมืองทอง บอกว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดงวันนี้ เป็นการแสดงความสามัคคี ของนปช พรรคเพื่อไทย และคนเสื้อแดงทั่วโลก แล้วเขาบอกว่าพี่น้องประชาชนพวกเราที่ถนนราชดำเนิน และช่วยชุมนุมอยู่ในที่ต่างๆกลัวพวกเสื้อแดงกลัวคุณทักษิณ เท่านั้นไม่พอ ยังบอกว่า ให้พี่น้องคิดบัญชีไว้ อธิการบดี หรือศิลปินดาราคนไหนขึ้นเวทีราชดำเนินให้จดไว้คิดบัญชี พี่น้องทั้งหลาย คนพวกนี้สำคัญผิด ในเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขาเอาคนเสื้อแดงมายึดกรุงเทพ เขาจับคนกรุงเทพเป็นตัวประกัน เขาฆ่าพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพคาถนนหลวงกลางเมืองหลวง เขาฆ่าตำรวจ เขาฆ่าทหารซึ่งเป็นลูกหลานคนไทยที่มาปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษากฎหมายบ้านเมือง และเขาหลงผิดคิดว่านั่นคือวีรกรรม เขาหลงผิดคิดว่าไม่มีคนไทยกลุ่มไหนคนไหนกล้าลุกขึ้นต่อต้านอำนาจเถื่อนของพวกเสื้อแดงอีกแล้ว เขาลืมไปว่า แม้กระทั่งผู้หญิงคนเล็กๆอย่างคุณโรสที่ขึ้นมาพูดกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศและทั้งโลกที่ดูทีวีอยู่ เธอได้ประกาศแล้ว ว่าความกลัวถึงที่สุดแล้วและต่อไปนี้ไม่กลัวพวกมึงอีกแล้ว คนกรุงเทพที่ตื่นตระหนกอกสั่นขวัญแขวน เพราะถูกจับเป็นตัวประกันมาสองปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันนี้ ได้แสดงตัวออกมาแล้ว เพราะรัฐบาลและคนเสื้อแดงประกาศแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ว่าวันนี้เขาจะจัดชุมนุมใหญ่ เพื่อแสดงพลังของเขา และพี่น้องชาวกรุงเทพและชาวไทยทั้งประเทศ ก็ไม่กลัวคนเสื้อแดงการชุมนุมของเราวันนี้จึงมีคนมาชุมนุมมากกว่าทุกคืนที่ผ่านมา และขอให้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายจตุพรพรหมพันธ์ นายณัฐวุฒิใสเกลือ นายวีระมุสิกพงศ์และบรรดาแกนนำเสื้อแดงทั้งหลายได้รับรู้ว่า พรุ่งนี้จะมากกว่านี้หลายเท่า มันจะได้เห็นกันชัดเจนว่า ความอดทนของคนไทยนั้นได้มาถึงที่สุดแล้ว คนไทยที่รักความสงบ ไม่อยากที่จะมีปัญหากับใคร วันนี้ขอลุกขึ้นประกาศอิสระเสรีว่า พ้นจากความหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้นแล้วเพราะความรักชาติยิ่งใหญ่กว่าความกลัว เห็นคนเสื้อแดงออกมาถือปืนแอคอาร์ต เพื่อจะให้เรากลัว บอกเลยว่ามึงจะถือสักกี่กระบอกพามาเท่าไหร่กูก็ไม่กลัวมึงทั้งนั้น แล้วที่พูดนี้ไม่ใช่เรื่องท้าทาย แต่จะบอกให้ว่า วิธีการของคนเสื้อแดง กับวิธีการต่อสู้แบบพลเมืองดีของพวกเรานั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ไอ้ที่พวกคุณทำมาในอดีตและกำลังทำอยู่ในขณะนี้เป็นวิธีการของโจร แต่ที่คนไทยทั้งประเทศกำลังกอดคอร่วมกันต่อสู้เป็นวิธีการของพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตย พี่น้องทั้งหลาย แม้แต่พวกเขากันเองก็หลอกกัน ผมได้บอกกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ว่าการต่อสู้ของพวกเราคราวนี้ จะเป็นการต่อสู้ที่ประวัติศาสตร์ของไทยและของโลกต้องจารึก ว่านี่คือการต่อสู้ของมวลชนที่เป็นพลเมืองดีสู้ตามสิทธิที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ให้ เราจะต่อสู้ โดยสงบสันติ ปราศจากอาวุธ และเคารพกฎหมายบ้านเมือง เราจะทำให้เห็นว่า มวลมหาประชาชน สามารถเอาชนะมารร้ายได้ด้วยวิธีการต่อสู้อย่างนี้ ผมได้ประกาศอย่างนี้แทนพี่น้องประชาชนผู้ร่วมกระบวนการต่อสู้ทั้งหลาย ทุกวันชัดเจน แต่เขาก็ยังไปประชุมหลอกคนเสื้อแดงกันเมื่อตอนเย็นนี้ว่า ให้ระวังสุเทพจะนำมวลชนปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลมันบ้าหรือเปล่า ผมจะพาพี่น้อง บุกเข้าไปตีกับตำรวจยึดทำเนียบให้มันเมื่อยตุ้มทำไม เพราะผมเคยเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง ผมเห็นแล้ว เสื้อแดงยึดทำเนียบล้อมทำเนียบหมดรัฐบาลก็ยังอยู่ได้โน่นไปประชุมที่กระทรวงสาธารณสุขไปประชุมในกรมทหารราบที่สิบเอ็ด ผมไม่โง่ไปยึดทำเนียบเหมือนที่เสื้อแดงยึดปีห้าสาม แล้วขอให้บรรดาวีระณัฐวุฒิจตุพรธิดาถาวรเศรษฐ์ รวมทั้งยิ่งลักษณ์และทักษิณคอยดูว่าการต่อสู้ของพลเมืองดีที่ถูกกฎหมายนั้นเขาจะทำกันอย่างไร คืนพรุ่งนี้ เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป ขอให้ทรราชในตระกูลชินวัตรเปิดทีวีรอฟังผล แล้วผม นี่มันยังไม่ถึงเวลาหกโมงเย็นวันที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ขอบอกไปถึงผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ขอบอกไปถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทคำรงวิทย์ บอกให้รู้ ให้ตระหนัก ว่าที่คุณเป็นตำรวจอยู่ทุกวันนี้ เงินเดือนของคุณมาจากภาษีอากรของประชาชน ที่คุณสวมเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยู่ คุณมีหน้าที่ ที่จะต้องมาดูแล ผู้ชุมนุมที่พลเป็นพลเมืองดี ให้เขาปลอดภัย เพราะเขามาชุมนุมโดยถูกต้องตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญคุณต้องปกป้อง ถ้าคุณไม่ปกป้อง คุณปล่อยให้พวกเสื้อแดง เสื้อดำบ้าบออะไรทั้งหลายเหล่านั้นมาข่มเหงรังควานทำร้ายประชาชนพลเมืองดีแม้แต่คนเดียวคุณจะไม่ได้สวมเครื่องแบบอีกต่อไป และถ้าประชาชนที่มาชุมนุม ตามหน้าที่ของเจ้าของประเทศที่เขาชุมนุมตามกฎหมาย หากเกิดการบาดเจ็บล้มตาย ผมสาบานจะถอดยศพลตำรวจเอกและพลตำรวจโทของคุณ และถ้าคุณ ปกป้องประชาชนผู้เป็นสุจริตชนคนดีไม่ได้ ผมจะเอาเพื่อนผม พี่น้องผม ที่เป็นนักเรียนช่างกลทุกรุ่นทุกโรงเรียนมาดูแลประชาชนเอง แล้วอย่าคิดอ่าน ลุแก่อำนาจ รับใช้ทรราช คิดมาสลายการชุมนุมแห่งนี้ เพราะผู้ชุมนุมแห่งนี้ เป็นคนดี เป็นคนสุจริต เป็นคนรักชาติรักบ้านเมือง ตั้งแต่เริ่มชุมนุมมาจนวันนี้ ยังไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมาย คุณจะมาจับเราไม่ได้มาสลายเราไม่ได้เพราะคุณยังยอมให้เสื้อแดงชุมนุมได้ทำไมคุณไม่ให้คนดีชุมนุม พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้ผมตั้งใจจะพูดกับพี่น้องสั้นๆเพราะว่า บรรดาตัวแทนของมวลมหาชนจากเครือข่ายต่างๆทั้งที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้งที่เป็นนิสิตนักศึกษาทั้งที่เป็นนักเรียน ได้พูดบนเวทีนี้สะท้อนความรู้สึกสะท้อนความคิดของคนไทยทั้งประเทศได้ชัดเจนถึงใจเหลือเกิน ผมไม่ต้องบรรยายอีกแล้ว ว่าคนไทยทั้งหลาย เกลียดชังรังเกียจ กฎหมายนิรโทษกรรมฉบับล้างผิดให้คนโกงคนฆ่าคนเผาอย่างไร สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียน ผ่านสื่อต่างๆผ่านสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมบลูสกายและทีนิวในคืนนี้ คือขอกราบเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่บ้าน ว่าพี่น้องครับ พี่น้องเป็นเจ้าของประเทศ เหมือนกับคนที่นั่งอยู่ที่หน้าเวทีราชดำเนินและหน้าศาลากลางจังหวัดทุกแห่ง พี่น้องที่ออกมาร่วมต่อสู้อยู่ในขณะนี้ กำลังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของชาติไทย ออกมาเถอะครับ มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยแล้วพาประเทศไทยไปสู่ความก้าวหน้าด้วยกันครับพี่น้องครับ ผม เกิดมาจนอายุหกสิบสี่ปี มีโอกาสครั้งนี้ครั้งเดียวที่ได้ร่วมต่อสู้กับพี่น้องประชาชนเพื่อรักษาบ้านรักษาเมืองอย่างพลเมืองดีเจ้าของประเทศ พี่น้องที่อยู่ที่บ้านก็คงมีโอกาสเดียวในชีวิตคือครั้งนี้อย่าพลาดโอกาสสำคัญของชีวิตครับ ออกมาร่วมกอดคอต่อสู้กับเรา มาโชว์พลัง ที่ยิ่งใหญ่ ของคนที่หัวใจรักชาติให้ทรยาทมันเห็นชัดเจนสักที พวกเราชาวราชดำเนินรอท่านทั้งหลายอยู่ที่นี่ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหน สะดวกเดินทางมาได้มาเลยครับ ไม่สะดวกไปที่การชุมนุมของจังหวัดของท่านที่หน้าศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด และเตรียมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์รอฟังสัญญาณจากราชดำเนินในวันพรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกาครับพี่น้องครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้แก่คุณสุเทพเทือกสุบรรณค่ะ
มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือกไทยเสรี ปฏิรักษ์ยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุ่งโบราณนานมาชาติไทยเป็นเพียงไกลกล้าต่อกันมาทุกเวลาไม่หวั่น ถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายก็จะเป็นชาติ ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือกไทยเสรี ปฐพีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุ่งโบราณนานาชาติไทยเป็นเพียงไทยกล้าต่อกันมาทุกเวลาไม่หวั่น ถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายก็จะเป็นชาติ